From around the world, I make cooking for children already. Menu pumpkin and chicken curry หรือว่าแกงฟักทองใส่ไก่ใส่กะทินั่นเองนะคะทุกคนเนาะ มีเลือดไก่ด้วย ใส่โหระพาก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย เยอะๆจะได้หอมนะคะ <laughs> อันนี้เรายกลงจากเตาแล้วนะคะ เพราะว่าเราทอดปลาส้มต่อ ทานคู่กับ เดี๋ยวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอา ลงน้ำให้ ลงน้ำร้อนให้สุกก่อน หอมมากค่ะเพื่อนๆ แต่ลูกๆไม่ค่อยชอบผักนะคะ ก็ต้องฝึกให้เขาทานค่ะทุกคน โอเคบอ หอมมากเลย ทานคู่กับ ไร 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 ข้าวสวยร้อนๆนะคะ โอเคค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะ